สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถคือเก่าครับ นี่พาเบิ่งคูโบต้า L4708 ครับสองคันนี่เลย รถพร้อมใช้งานครับ พอดีเจ้าของบ่อยู่ครับ รายละเอียดกะสิบ่ทันนี่ปานใด เดี๋ยวสิลงไว้ใต้คลิป L4708 SP ครับตัวนี้ อันนี้เป็น 4708 ธรรมดาครับบ่แม่น SP ลางคนถามว่าต่างกันหม่องไหน ในความคิดผม ผมก็ว่าบ่แตกต่างครับ แตกต่างหม่องสติกเกอร์เท่านั้นล่ะ มันมี SP กับบ่ SP ครับ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งคัน SP ก่อนครับนี่ สภาพยางประมาณนี้เลยครับ ถือว่าโอเค เพลาก็ที่แห้งดีครับ แห้งดี รถคูโบต้าเครื่องก็ดีอยู่แล้วครับ ว่าตั้งแต่เป่ากรองเป่าฝุ่นครับ เบิ่งช่วงหลัง ท้ายแห้งๆครับนี่ ท้ายแห้งๆ อุปกรณ์หน้าหลังครับ พานไถก็เต็มๆเลยครับนี่ มีคลัตช์ท้าย คลัตช์ท้ายใหญ่ซ้ำตัวนี้ ใส่คลัตช์ท้ายบักอย่างใหญ่เลยครับตัวนี้ นี่ครับมันค่อยคลัตช์ดี น่าสิใบ 26 ครับนี่ คลัตช์ท้ายใบ 26 พุ้นละ ยางหลังกะสภาพประมาณ 50% ครับ ตัว SP 47 SP ท้ายก็แห้งดีครับ สลักสะเดิกก็โอเคอยู่ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวแจ้งใต้คลิปครับผม เบิ่งใต้เบาะ ว้าบ ใต้เบาะก็โอเคครับ ถือว่าโอเคใช้ได้ สภาพก็สะอาดสะอ้านดีครับ บ่ขายครับ บ่ขาย เลือกเอาเลยครับ คันใดก็ได้ ใบมีดยังสดๆอยู่ครับ เบิ่งสภาพเพลาหน้า ถือว่าแห้งดีครับ ถือว่าแห้งดีอยู่ ตัวนี้เป็น 47 SP ครับ ปั๊มเดิม เครื่องเดิม เกียร์เดิม เพลาสีสดๆเลยครับนี่ รถน่าสิบ่เคยลงน้ำ น่าสิเป็นรถไฮ่ลงน้ำก็ลงบ่หลายครับนี่ เพราะว่าคราบน้ำบ่ค่อยมีครับ ลงน้ำก็ลงบ่หลายครับ สภาพโอเค โอเคอยู่ ใผสนใจเดี๋ยวลงรายละเอียดไว้ให้ครับ หลังคาก็มีแตกอยู่นิดหน่อยครับ มีแตกตามสภาพการใช้งาน ราคาเดี๋ยวแจ้งใต้คลิปครับผม 4708 SP อุปกรณ์หน้าหลัง ตัวนี้เป็น 4708 ธรรมดาครับ จอดข้างกันเลย นี่ อยากได้คันใดครับ เลือกเอาได้ สภาพนี่เดี๋ยวพาย่างเบิ่งรอบๆ ใบมีดก็ถือว่าโอเคครับ ใบมีดยังแจ๋วอยู่ ใบดัน ใบดัน เขาก็เอิ้น ใบมีดก็เอิ้น สภาพเพลาหน้าครับ เบิ่งไปก่อน เดี๋ยวแจ้งราคาใต้คลิปครับ ตัวนี้ใบมีดถือว่าสวย ขาก็สวย บ่ได้ฟังเสียงครับ เจ้าของบ่อยู่ รถน่าสิใช้งานปกติครับ ปกติอยู่นี่ ปั๊มเดิม เกียร์เดิม เบิ่งสภาพหัวน็อตเอาเลยครับ ก็ถือว่าแห้งดีครับนี่ แห้งดีอยู่ ตัวนี้เป็น 4708 ธรรมดาครับ ตัวนี้ 4708 ธรรมดา ติดสติกเกอร์เป่งจิว รถใช้งานปกติ เบาะข้างล่างก็มีสนิมตามอายุการใช้งาน มีสนิม มีผุบ้าง ตามอายุ ตัวนี้น่าจะเป็น เขาพ่นสี น่าจะพ่นสีเลนซื้อครับนี่ กระทะก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ตัวนี้ยางก็ 50% ได้อยู่ อุปกรณ์หน้าหลังคือกันครับตัวนี้ 4708 ธรรมดาครับ ตัวนี้มีคอลาก มีหางลากนำ ตัวนี้น่าจะลดลงน้ำอยู่บ้างพอสมควรครับ เบิ่งสภาพกันสดๆจังซี่เลย ก็ถือว่าสภาพก็ผ่านการใช้งานมาระดับหนึ่ง ชั่วโมงบ่ต้องไปพูดถึงครับ ชั่วโมงมันบ่ค่อยขึ้นกันดอกครับ ส่วนมากมันสิเสียกันแล้วชั่วโมง ไม่มันนี่ สีก็พากันสาดสีเล่นนะนี่ นี่รถใช้งานครับโซ่ลากกันยังอยู่ หลังคาสวยครับคันนี้หลังคา มีหยิบอยู่หน่อยหนึ่งมีแตกหน่อยหนึ่งครับหลังคา บ่ถือว่าเป็นปัญหา ได้สตาร์ทเดิมๆ น็อตก็โอเคอันนี้ก็เคย ถือกุญแจมาแล้วครับน็อต น่าจะตัดท่อนเปลี่ยนคาด แต่ก็ถือว่าสภาพแห้งดีครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวลงเบอร์ไว้ให้ครับรถพร้อมใช้งานครับ กลิ้งกลางได้เลย เดี๋ยวลงเบอร์ไว้ให้ สภาพก็ถือว่าโอเคครับ รถใช้งานปกติ 2 คันเลยครับ เป็น 4708 SP กับ 4708 ธรรมดาครับ ผู้ใดสนใจเดี๋ยว สิลงเบอร์โทรลงราคาไว้ให้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ